สวัสดีครับเช้านี้พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวป้ายที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นป้ายใหญ่ที่ รับงานไว้ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มารับชมกันนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งงานนะครับ เนื้องานตามที่เห็นเลยครับ เป็นงาน Handmade นะครับ อาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ทำเต็มที่ครับ สนใจติดต่อได้นะครับ 064 642 4323 หรือ ID Line นะครับ nop658 นะครับ อุดรธานีนะครับ ขอบคุณครับ